ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้านะครับ ชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับทางช่องรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับ แต่วันนี้นะครับก็เป็นคลิปของวันที่ 20 นะครับ สิงหาคม 2563 ครับวันนี้นัดก็มารีวิวนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับประจำคลิป นะครับของวันพฤหัสนะครับก็ไม่ได้มารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันเกือบ1อาทิตย์เนาะเพราะว่า นัดก็ไปทำภารกิจนะครับไปซื้อรถสไลด์มา1คันนะครับเพื่อทันความต้องการของลูกค้านะครับก็จะทำอีกหนึ่งอาชีพนะครับก็จะเป็น นัดสไลด์ออนนะครับตัวนี้นะครับไว้ขนส่งรถไถนะครับหรือ ลากรถยกนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถโทรเรียกได้นะครับส่วนรถแทรกเตอร์นะครับนัดก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับกลับมารถเต็มหน้าร้านเลยครับก็วันนี้ก็เราก็จะมารีวิวนะครับสินค้าให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานยกล่องขุดมันนะครับ ขุดมันก็ช่วงนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 12,500 นะครับโรตารี่เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้น รีวิวสินค้าชิ้นแรกนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัวนี้นะครับ สภาพ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ถ้าตามสภาพนะครับไม่เก็บงานนะครับตัวนี้อยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท นะครับ สภาพนี้นะครับ 165,000 แต่ถ้าบิ้วเก็บงานพร้อมนะครับอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ก็รถค่อนข้างที่จะแห้งครับสวยนะครับสีคานล่างก็มีการสาดสีมาแล้วนะครับสีล้อก็ลูกค้าเดิมทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับดูสีชุดท้ายครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 165,000 บาทนะครับลูกค้า นะครับ รถใช้งาน 3,644 ชั่วโมง เราเผาหัวนิดนึงครับตอนเช้านะครับ เครื่องนิ่มครับติดง่ายนะครับ ใบมีดขึ้นลงเร็วเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 165,000 บาทนะครับใครเดี๋ยวใครได้นะครับตัวนี้คูโบต้า L3408 โอ้ลูกปืนล้อหน้าก็ค่อนข้างที่จะแน่นครับแน่นเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์34แรงม้าครับไว้ใช้งานในครัวเรือนครับราคาซอฟต์ๆครับตัวนี้นะครับแต่ถ้าเก็บงานทำสีใหม่รอบคันนะครับเปลี่ยนยาง หน้าใหม่1คู่นะครับก็จะจบอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรี300กิโลเมตรแรกครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีคันไหนที่ยังขายได้บ้างนะครับตัวนี้เป็นรถที่รอส่งนะครับก็จะมีรถเกี่ยวนะครับฝั่งนี้ยังมีรถเกี่ยวอีก1คันนะครับตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ DC 60นะครับ DC 60นะครับ60พัดนะครับตัวนี้ New Spring นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 180,000 บาทครับนะครับแท็กช่วงล่างดีนะครับไม่มีแบะนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นแบบรองกระสอบครับ ตัวนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับจดทะเบียนปี55นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนจดทะเบียนปี55นะครับโดยช่วงล่างครับ นะครับสวยเดิมๆเลยครับตัวนี้นะครับ ยังไม่มีการตกแต่งทำสีนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 2,700 ชั่วโมงครับ ปูปากคอเลตเรียบร้อยนะครับปากคอเลตเรียบร้อย นะครับตัวนี้ พร้อมใช้ครับนะครับพร้อมลงเกี่ยวได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถแทรกเตอร์มือ2อยู่นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้โดยตรงนะครับที่091ครับ861 1191ครับ0918611191นะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่063ครับ3130447ครับ363 3130447นะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น นะครับฝั่งนี้ก็มีรถนะครับที่ยังขายได้อยู่หลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดนะครับรถขุดคันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 330,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ส่วนนี้พวกบูทคอนะครับเราทำให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับแท็กเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับแท็กเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับเบาะมีขาดนิดหน่อยนะครับตัวนี้ราคาที่ 330,000 ครับ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น4เสานะครับ 91-3X นะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับรถปี58นะครับ ไปคันต่อไปครับคันต่อไปก็จะเป็น รถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้านะครับ M6040SU นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี54ครับ ตัวนี้ยางหน้าก็ ประมาณ 40% ครับส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 60-70% นะครับมาพร้อมเวทถ่วงหลังแล้วก็จะเป็นหาง3หรือหาง5ก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับคันนี้ก็ราคาที่ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ ราคานี้เลยนะครับ 420,000 บาทนะครับ รถสวยๆครับตัวนี้นะครับท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับสีสวยๆนะครับทะเบียนตง4786นะครับเป็นรถไล่ นะครับ ก็ทางร้านก็มีการตกแต่งทำสีล้อแล้วก็สีคันล่างใหม่นะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะนิ่มนะครับเบาะนิ่ม นะครับ ไมค์ มันจะดำๆครับไมค์มันจะดำๆนะครับ ก็เลยไม่เห็นเลขไมค์นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยครับตัวนี้ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา 420,000 บาทครับ 420,000 บาทตัวนี้ก็ลดไว้สำหรับใช้ ในงานไร่นะครับ งานไร่ซะส่วนใหญ่นะครับ ลงนาก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็จะเป็นคันหน้าแบบระบบปิดนะครับคันหน้าแบบระบบปิด นะครับอันนี้ก็คือรถที่เข้ามาใหม่ที่ติดจองแล้วเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังในแต่ละคันนะครับ ผมมาไล่รถที่ขายได้ก่อนนะครับ เป็นตัวที่3แล้วเนาะM6040 นะครับ ราคาอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นน้องม่านะครับ น้องม่านะครับ ยันม่านะครับ EF453T คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบคันโค้งนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection นะครับ 45 แรงม้า โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ตัวนี้รถใช้งานอยู่ที่ 2,000 กว่าชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 255,000 บาทครับ 255,000 บาทนะครับ ตัวนี้รถ 4 สูบนะครับ สามารถรับจ้างได้สบายๆครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ โทรติดต่อสอบถามได้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 45 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ไดเรกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปตัวนี้ก็อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 45 แรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว TLX นะครับ 453 TLX นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นมาเป็นยันมา 49 แรงครับ ตัวนี้ยังเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับ ชุดท้ายเดิมนะครับ ยางเต็มๆนะครับ สวยๆนะครับ ทั้ง 4 เส้นนะครับ ชุด ดันดินหน้านะครับ เราเก็บให้ใหม่ เราทำให้ใหม่นะครับ แน่นติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 453 TLX ครับ นะครับ แผ่นหลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เบาะมีนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 265,000 บาทนะครับ เคยรีวิวคลิปให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอิสกินะครับ NT 540นะครับ เป็นรถ 3 สูบ นะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อเทอร์โบครับ ตัวนี้ก็จะมีหางบุกเบิกไม่พร้อมนะครับ เป็นหาง4นะครับ ตัวนี้เป็นหาง4นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 720 ชั่วโมงเองครับ ลูกค้านะครับ แต่จอดนานไปหน่อยนะครับ ก็เลยโดนฝนโดนแดดนะครับ เดี๋ยวเราขัดสีให้ใหม่ก็สวยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 340,000 บาทครับ 340,000 บาท นะครับอ่ะไปดูตัวสุดท้ายราคาที่ถูกที่สุดในร้านนะครับ เป็นน้องเล็กนะครับ ตัวนี้เป็น B2440 นะครับ ราคา 160,000 บาทนะครับ 160,000 บาท นะครับ เป็นรถใช้ใน ร่องอ้อยนะครับ ก็ได้นะครับ หรือใช้งาน ในไร่ในสวนในนาของตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปรับจ้างใคร ตัวนี้ก็ ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วประโยชน์เยอะครับ 24 แรงม้านะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อด้วย เป็นพวงมาลัย power ด้วยครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 ครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ ไม่สามารถโอนได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 160,000 บาทนะครับ วันนี้ก็ครบทุกตัวนะครับ ครบทุกรายการนะครับ นะครับหางทวนแล้วก็มีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับที่091ครับ861 1191ครับ0918611191นะครับไปดูตัว รถที่ติดจองนะครับที่ผมไม่อยู่แล้วติดจองไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ยันมา EF 352 TLX นะครับตัวนี้ลูกค้าจาก จังหวัดพิษณุโลกนะครับโอนมาจองมัดจำนะครับตัวนี้ลูกค้าอยากให้ทำสีนะครับทำสีใหม่ นะครับเดี๋ยวจัดให้สวยๆครับตัวนี้นะครับลูกค้าเสียค่าทำสีเพิ่มนะครับเห็นอยากรับรถเข้าบ้านแบบยิ้มๆครับเดี๋ยวจัดให้สวยๆนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นคูโบต้า L3608 นะครับตัวนี้ก็ ทำสีใหม่เหมือนกันนะครับอันนี้รถ ของท่านผู้คุมนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับอันนี้ก็โอนมัดจำมา กลางอากาศเหมือนกันครับวันนี้น่าจะนัดเข้าดูรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บชุดฝากระโปรงนะครับชุดห้องโดยสารใหม่นะครับแล้วก็ ส่วนอื่นก็สวยแล้วครับ สวยแล้วนะครับ ตัวโรตารี่ก็ ยังพอใช้นะครับ ชุดท้ายก็เพา PO เต็มนะครับตัวนี้ นะครับทะเบียนตค938นะครับจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับรถที่ ลูกค้าติดจองนะครับอัปเดตงานด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ หยุดไปหลายวันครับหยุดไม่ได้มารีวิวนะครับสงสัย FC จะห่างหายกันแล้วนะครับเพราะว่า ไปทำคลิปอยู่ร้านมั่งไปโผล่อยู่กรุงเทพนะครับไปนอนอยู่กรุงเทพนะครับนอนอยู่โคราชก็3 คืนนะครับ3 คืนนะครับกว่าจะได้กลับมาถึงบ้านนะครับพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางไปส่ง รถอีกแล้วที่จังหวัดระยองก็จะหายไปเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับก็จะหายไปอีก1 อาทิตย์อีกเหมือนกันนะครับก็จะไม่ค่อยได้มารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ดูเท่าไหร่เราก็จะถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้ก็3608นะครับของลูกค้าที่ ชัยภูมินะครับชัยภูมิชุมแพนะครับตัวนี้ชุมแพขอนแก่นสินะครับ อำเภอชุมแพนะครับอันนี้มาจองไว้รอเก็บสีหัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไคโอติครับ รถ50แรงม้านะครับตัวนี้ของลูกค้าที่อำเภอเมืองอุดรนะครับตัวนี้ก็สั่งจองนะครับเข้ามาไว้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น4708 SP นะครับตัวนี้รอขึ้นไปที่แม่ทะลำปางนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บสีคานล่างนะครับเก็บสีห้องโดยสารนะครับสีหัวเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นยันมานะครับ EF 352 TEX นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าจองจบกลางอากาศเหมือนกันครับลูกค้าที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนรถตักคันนี้นะครับอยู่นานแล้วนะครับลูกค้า จองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับทำเรื่องธกส.ไปนะครับลูกค้าจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ รอรับสินค้าที่หน้าบ้านนะครับวันนี้จัดส่งเป็นรถตักนะครับ ส่วน32ตัว limited นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับจากจังหวัดระยองนะครับตัวนี้โอนมาจองนะครับเราจะไปออกเดินทางกันวันพรุ่งนี้นะครับ ออกเดินทางกันวันพรุ่งนี้นะครับตัวนี้ไประยองนะครับเก็บงานให้สวยๆนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับออกรถจากร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ มีรถใครนะครับ ตัวนั้นก็49แรงนะครับ รอจัดส่งวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับไปที่ จังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้34เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ 165,000 บาทนะครับรอล้างนะครับตัวนี้นะครับเราจะไม่มีการเก็บสภาพเพิ่มเติมนะครับถ้าซื้อในราคานี้นะครับ เดินลงไปดูด้านล่างกัน นะครับ เราไปดูขบวนการทำสีนะครับว่า เราตรวจเช็คเก็บงานทุกจุดนะครับในการเรื่องทำสีหรือว่า ลูกปืนล้อจุดรั่วซึมนะครับตรงนี้เราตรวจเช็คให้ทุกจุดนะครับเพื่อลูกค้าเอาไปนะครับไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยันมานะครับ35ตัว TOX นะครับเนี่ยสลักบูทคันดันดินแล้วเปลี่ยนใหม่ครับนะครับยางตัวนี้ได้ยางใหม่4เส้นนะครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนยางใหม่ นะครับ35 TOX นะครับสีเรานะครับ เป็นสีไฮบริดนะครับที่ใช้พ่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นงานเนื้อสีไฮบริดทั้งหมดนะครับ สวยๆเลยครับแล้วรถออกไปจากร้านนะครับถ้าเป็นตระกูลคูโบต้านะครับเราจะใส่ท่อซิ่งให้1ใบนะครับตัวนี้นะครับช่วงนี้แถมท่อซิ่งไปเลยครับ1ใบนะครับทุกคันนะครับไม่แถมแต่รถตามสภาพนะครับถ้า3408ราคา 165,000 ไม่ได้แถมนะครับรถ B ก็ไม่ได้แถมนะครับรุ่น B นะครับตรงนี้ก็ ของลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับ L4708 DT นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นคันกองแห้งนะครับที่ว่าหัวไม่สวยนะครับตัวนี้ลูกค้าจองเข้ามาแล้วนะครับเราจะเก็บสีนะครับเราจะบิ้วเปลี่ยนสภาพให้นะครับนี่คือผลพวงจากพายุเข้านะครับ เบิร์ดเลยครับเดินพี่น้องนะครับ อันนั้นก็36นะครับของน้องบัวซอนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับห่างหายกันไปหลายวันนะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับมาอัปเดตงานที่ทำนะครับก็ ขอใช้พื้นที่นะครับในพื้นที่การขายของนะครับตรงนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดนะครับที่ไว้วางใจนะครับที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับมองไว้เป็นตัวเลือกว่าเอ๊ะร้านนัดนะครับมันต่างกับร้านอื่นยังไงนะครับก็ให้ดูเอานะครับตรงนี้นะครับเรามีการรีวิวนะครับในการเรื่องเก็บสีทำสีนะครับต่างๆนะครับหรือว่าการตรวจเช็คนะครับตรงนี้นะครับก็ให้ดูเรื่องคุณภาพนะครับเป็นหลักนะครับเราจะเน้นนะครับรถที่ออกไปนะครับเพื่อส่งตรงถึงมือลูกค้าแล้วไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เราจะขายในราคาที่นะครับที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับยังไงก็ฝากลูกค้านะครับช่วยกดติดตามนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับเผื่อมีรถเข้านะครับ บางคนจองไม่ทันนะครับ เมื่อวานเหมือนกันนะครับ 35 แรงนะครับ 35 TOX นะครับ บอกว่าจะจองตั้งแต่ วัน เมื่อก่อนนะครับ วันก่อนนะครับ บอกว่าจะจองมาโอนจองนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาดูหน้าร้านก็จองก็ต้องให้สิทธิ์ลูกค้าหน้าร้านก่อนที่ลูกค้า ถ้าจองก็คือจองเลยครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า รถมาแป๊บเดียวออกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่องณัฐแทรกเตอร์อุดรธานี 0918611191 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ